งานเข้าแล้วครับ ไม่มีกล้องนะฮะเห็นไหมครับ กล้องโบฮะ โอ้โหมึงทำกูได้ศาสตร์ ต้องคืนครับแบบนี้ฮะ ผู้ใหญ่บ้านก็จะประกาศแล้วครับเปิดจนจบเพลงครับผมละโคตรเบื่อฮะ ทึกเสียงฮะ ทอดผ้าป่าสามัคคีอีกแล้วครับนี่โพสบ้านโพตะครับสั่งหัวละครั้งนะครับนี่ เมื่อปีกับวัดครับอยาก คนเบื่อ เห็นบ่ครับประกาศอีกแล้วครับนี่ ครับกล้องโบไม่มีกล้องใช้นะ เซ็งฮะ เปิดติดมีไฟสวยฮะ กดค้างไว้นานนะ ติดไฟสวยฮะไฟกระพริบอย่างเงี้ยฮะ การเทส ไม่บินครับไม่บินกดยังไงก็ไม่ขึ้นฮะ
จ้อยไทบ้านIndychanel
3 2 1 สวัสดีครับฝากกดติดตามและฝากกดแชร์ให้ด้วยครับ Let's go
ไปรับชมกันเลยดีกว่านะฮะ